สวยงาม หวัดดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ พบพ้อกับ เฮาอีกแล้วจ้า Lifestyle by สาวสกล in สวีเดนนะคะ พาเก็บเห็ดดำอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า เก็บไปงวดก่อนว่าสิตาก บ่ได้ตากจักดอกจ้าพี่น้องจ้า ลูกค้าเอาเบิด มื้อนี้ก็เลยมาใหม่ มาหาเห็ดเหลืองสิได้เห็ดเหลืองบ่พี่น้องจ้าต้องได้เห็ดเหลือง5 โลนะวันนี้ ลูกค้าสั่งไว้ ใส่ไม้เซลสีไม้หน่อย ก็สิดอกดอกแดกๆนี่เด้อค่ะพี่น้องจ้าต้องขอโทษขออภัยได้หลาย ป่าเก่าเฮาบ่ได้มาโดนละป่านี่ ตั้งแต่ป่าเห็ดเผิ่งเฮาที่เฮาเก็บเห็ดเผิ่งนะป่านี่พี่น้อง อ้าวค่ะเฮาก็บ่ได้มาอีก มาเรานี่ก็เลย มาเบิ่งเห็ดเหลืองบ่รู้สิได้บ่ รอลุ้นกันจ้ะ Jättefina mycket พ่อใหญ่อยู่ข้างล่างว่ะ เออ ทำความสะอาดอยู่เฮือนเอาดอก พ่อใหญ่หายได้คันเก็บจังซั่น แล้วเราทำความสะอาดไปนำ เรา ว่ามันอัน บ่สะอาด แต่ว่าสาวสกลก็หักเอาขาออกอยู่ดอก แล้วว่าคันเอาไปทางอันนั้นนั้นแบคทีเรีย ติดจากดิน อุ้ย อุ้ยพี่น้องจ้ะ สวยๆงามๆดอกใหญ่ๆ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ดอกใหญ่คัก เพิ่นใหญ่เต็มที่แล้วนี่ สิเฒ่าแล้ว สิเฒ่าแล้ว ใส่ถุงมือก็บ่ถนัด เอ้ย หลายๆๆสิได้เห็ดอันนี้หลายกว่าเห็ดเหลืองนะมื้อนี้โอ้ยแฮงมาหาเห็ดเหลือง แฮงสิบ่ได้เห็ดเหลือง จ้าสาวสกลย่างมาบ่เห็น เหยียบ ป่านี้ไม่ได้มานานแล้ว สวยเต็มที่แล้วนะคะ สวยเต็มที่แล้ว โอ้ อันนี้สุดยอด สุดยอด เราไม่ได้มานานแล้วนะคะ เติบโตเต็มที่แล้ว เพราะว่าตอนเรามานั้นยังเล็กๆอยู่ พอเรามานี้เติบโตเต็มที่ จะแก่แล้ว หักง่ายนะคะพี่น้องจ๋า หักง่ายค่ะ เห็นปะ หักง่าย Mycket trött kantarellen. När man hittar mycket man måste plocka. <laughs> เจอแล้วต้องเก็บ อดไม่ได้ เห็ดเหลืองไม่มีแล้วพี่น้องจ๊ะ สิไปป่าได้เนาะ หาเห็ดเหลืองบัดนี้ พันขาเตี้ยนะคะ พันขาเตี้ย ดอกใหญ่ ป่านี้เยอะมากพี่น้องจ๋า โอ้ย บ่งามแล้วนะจ๊ะ จั่งซี้เฮาบ่เอานะคะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นเบียดกันหลาย มันเป็นเชื้อรานะคะ เพิ่นก็อายุยืนยาวแล้ว <laughs> เฒ่าแล้ว ถ้าเอาไว้เป็นเชื้อนะคะ เป็นเชื้อปีต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า ดอกนี้ได้อยู่ หลายค่ะพี่น้องจ๋า จนสวยเลือกได้เลยนะคะ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บมาได้สักพักจะเต็มตะกร้าแล้ว ดอกสวยงาม โอ้ย สิได้เห็ดเหลืองสองดอกคอหล่อ สิบ่ได้ให้ลูกค้า รอลุ้นกันจ้าว่าเฮาสิได้เห็ดเหลืองให้ลูกค้าบ่มื้อนี้ เอ้ย เยอะมากๆ เก็บดอกสีงามดี ราคาเข้ากัน ค่าเข้ากันใหญ่ ถ้าบ่เลือกนี่เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง อันนี้เลือก นี่จ้าเห็ดอันนี้คันออกเพิ่นสิออกจั่งซี้ ออกเป็นกลุ่มจั่งซี้พี่น้องจ้านี่ ออกเป็นกลุ่มจั่งซี้จ้า ไอไล่กวางไล่มด มีเสียงไอก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องรับชมบ่ม่วน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลเด้อจ้าเด้อ ฝากชมโฆษณาจบในเด้อค่ะพี่น้องจ้า แหวก แหวก สิได้หลายแล้วล่ะ กับพ่อใหญ่กับนำพ่อใหญ่อีกถุงหนึ่ง ก็สิเอาไปไว้รถก่อนนะคะ ค่อยสิมาย่างใหม่อีกนะคะพี่น้อง ฝนก็ โอ้ย ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง เมื่อวานทั้งฝนทั้งลม แบบนี้สวยงามมากๆ เนี่ย สาวสกลสิเลือกเก็บแต่แบบนี้ พยายามจะเอาแต่แบบนี้จ้ะพี่น้องจ้า มักขาเพิ่น อ่ะ สิเต็มละ ช่วงนี้คนเข้าป่าก็สิได้แต่เห็ดชนิดนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ้า เพราะเห็ดชนิดนี้จะมาช่วงเฮิร์ส ช่วงจะเข้าหน้าหนาวนะคะ เห็ดชนิดนี้ <coughs> เห็ดสายพันธุ์นี้จะมาช่วงก่อนจะเข้าหน้าหนาว เห็ดขาสีส้ม เห็ดสีดำ แล้วก็เห็ดชนิดนี้นะคะ ดำขายาว จะมาช่วงเฮิร์สนะคะ คนไทยส่วนมากเรียกเห็ดเฮิร์ส สวยความงามมาฝาก แต่ทานไม่ได้นะคะ เห็นความสวยความงาม เกิดอยู่ทางขึ้นพอดีเลย ดอกสวยเลยค่ะพี่น้องจ๊ะ พ่อใหญ่บอกม่วนอีกแล้ว ม่วนแต่ว่าบ่ได้หาเห็ดเหลือง เรามาหาเห็ดเหลืองให้ลูกค้า เราก็ได้สองดอกคอรอ ดอกงามๆก็มาเกิดจังซี่เนาะ โอ๊ย เก็บยาก เก็บยาก เก็บเห็ดชนิดนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะ ดูหน้าดูหลังดูล่างดูบน เพราะว่าทากเพิ่นสิมักอัน มากินแล้วมาเยี่ยวมาขี้ใส่ เมิกแฟ
Oj, oj, oj.
<laughs>
Ja du.
พากันหัวขวนกันละพี่น้อง พยายามบอกลูกค้าให้กินเห็ดอันนี้เอา เห็ดเหลืองมันหายากแล้ว Södra Sverige det finns fortfarande finns K-Johan.
Ja. Där är ju mycket, säsongen mycket, mycket längre.
อ๋อ
Du kan ju plocka liksom trattkantareller till jul om du vill.
อ๋อ Här det kan också.
Ja, om man har tur, ja.
อ๋อ
Men normalt sett så hinner det ju bli för kallt. Va?
เย็บ นี่นะคะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ งาม งามสกรีน Vackert ไปใหญ่แล้วบ่เอาเด้อจังสิพี่น้อง
För små.
อ๋อเราดอกหน่อยมันดูมันบ่ vackert อ้าย Vackert färg.
Ja.
Det men det benenเนาะ มันser ut som djur äter när du plockar.
Jaha.
พ่อใหญ่แล้วเก็บสารขานะฮักด้วยแต่ดอกดอก
Men jag är ett djur, har jag inte berättat det för dig?
<laughs>
Animal.
เอ็นนี่มัน นี่แอนสกิงนะ Den stor.
Ja. Ja.
เพิ่นลืมหมวกเพิ่นได้เอาหมวกสาวสกลมาใส่พ่อใหญ่ได้เก็บแต่ดอกใหญ่ๆได้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ได้หลายเติบเด้โอ้ยพ่อใหญ่ยังบ่ได้ทอสาวสกลสวยงามชัดติด ข้างหลัง ได้เก็บ ตะกร้าเต็มแล้วพี่น้อง สาวสกลเอาถุงกระดาษมาบ่หลาย ก็เลยได้ใส่ถุงอันนี้ไปก่อน ที่จริงเขาสิเก็บใส่ถุงกระดาษนะคะ ถุงพลาสติกเขาสิเอามาซ่อนข้างนอกเพราะว่า มันเปียก ถุงจะได้บ่ขาด อ่อนพี่น้องจ้า แบบนี้เราไม่เก็บนะคะ เราปล่อยไว้ เราปล่อยไว้ ดอกเพิ่นหน่อยค่ะเพิ่นสั่น เราไม่เอานะคะ ตอนนี้คือสวยเลือกได้แล้ว เยอะมากๆ